นายปรีชา พันธุ์วา หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่ตรวจสอบปริมาณน้ำนมโคในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ นายปรีชา พันธุ์วา หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และให้กำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานติดตามความก้าวหน้ารับทราบปัญหาและอุปสรรคในการปฏิบัติงานในการตรวจสอบปริมาณน้ำนมโคทั้งระบบในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ
ประยูร ลีสกุล ฝากความห่วงใย แล้วก็ฝากขอบคุณพวกเรานะครับ
ปล่อยแถวทีมเจ้าหน้าที่ตรวจสอบปริมาณน้ำนมโค ณ สหกรณ์โคนมศรีสะเกษ ตำบลหนองไฮ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยนางสาววันลี เจริญวิทย์ธนเดช เกษตรและสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษ นายณัฐเวโรจน์ บูชาพัฒน์ ปศุสัตว์จังหวัดศรีสะเกษ พร้อมคณะลงพื้นที่เพื่อร่วมติดตามการตรวจสอบปริมาณน้ำนมโค ณ ฟาร์มเกษตรกรบ้านโนนหล่อง หมู่ 6 ตำบลหนองไฮ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ เกษตรกรจำนวน 2 ราย ได้แก่ นายสุดใจ ศรีราตรี และนางสาวธัญรัตน์ วิเศษหมู่ จากนั้นได้ตรวจเยี่ยมศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบ ณ สหกรณ์โคนมศรีสะเกษ ตำบลหนองไฮ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบน้ำนมดิบ ณ ศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบ เพื่อรับทราบปัญหาอุปสรรคความต้องการ และให้กำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน เวลา 15 นาฬิกา หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยคณะร่วมติดตามการตรวจสอบปริมาณน้ำนมโค ณ ฟาร์มเกษตรกรในพื้นที่อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ ฟาร์มเกษตรกร นายชลี สุวรรณสุข บ้านหนองบัวไชยวาน หมู่ 13 ตำบลโนนสัง ทั้งนี้เพื่อตรวจสอบยืนยันข้อมูลปริมาณน้ำนมโคที่แท้จริง ที่นำมาใช้เป็นข้อมูลในการบริหารจัดการนมทั้งระบบ ให้มีความถูกต้องตรงตามปริมาณน้ำนมโคที่มีอยู่จริง และเป็นที่ยอมรับของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน